สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์จัดประชุมคณะกรรมการแรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปรับชมกันเลยครับ
วันพฤหัสบดีที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายเดชา พฤกษ์พัฒนรักษ์ รองปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการแรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูล ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนางสาวกาญจนา พูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นกรรมการและเลขานุการ มีกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และฝ่ายรัฐ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ซึ่งที่ประชุมมีมติเห็นชอบกำหนดขอบเขตสภาพการจ้างที่เกี่ยวกับการเงิน ตามมาตรา สิบสาม อนุ สอง แห่งพระราชบัญญัติแรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์ พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ให้รัฐวิสาหกิจแต่ละแห่งสามารถดำเนินการเองได้ เมื่อคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจนั้นเห็นชอบแล้ว ในเรื่องการปรับค่าจ้าง ชดเชยให้ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการปรับอัตราแรกบรรจุของลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ โดยหลักเกณฑ์การจ่ายและอัตราการจ่ายให้เป็นไปตามหนังสือสำนักงานกพที่ นร หนึ่งศูนย์หนึ่งสองจุดสาม ทับ ว เก้า ลงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องการกำหนดอัตราเงินเดือนสำหรับคุณวุฒิที่กพรับรอง
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่เว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก สำนักแรงงานสัมพันธ์ YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีครับ